มาถึงเมนูที่สองกันบ้างนะครับ เราจะมาทำเมนูขนมไทยยอดนิยมอย่างวุ้นกะทิใบเตยกันนะครับ รับรองว่าต้องถูกใจทุกเพศทุกวัยอย่างแน่นอนนะครับ เพราะความเข้ากันที่ดีนะครับของความหอมๆของใบเตย แล้วก็ความเค็มมันของกะทินะครับทำให้รสชาติเนี่ยหอมหวานมันเค็มกลมกล่อมลงตัว เดี๋ยวไปทำกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับกับวุ้นกะทิใบเตยนะครับ วุ้นกะทิใบเตยเกิดจากใบเตยกะทินะครับทำเป็นวุ้นโดยการใส่ผงวุ้นเข้าไปนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาแช่ผงวุ้นในน้ำเนี่ย ให้ผงวุ้นมันอิ่มตัวก่อน เราเตรียมไว้สองหม้อนะครับ หม้อหนึ่งเป็นหม้อสำหรับน้ำใบเตย อีกหม้อหนึ่งเป็นหม้อสำหรับน้ำกะทินะครับน่า ละลายน้ำกับ ผงวุ้น คนคนไม่ตั้งไฟไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะครับ คนผงวุ้นให้เข้ากันกับน้ำนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที ต่อไปนะครับ อีกหม้อหนึ่งเป็นหม้อสำหรับน้ำใบเตยนะครับ วุ้นใบเตยนั่นเอง ละลายกับผงวุ้น คนให้เข้ากันเฉยๆนะครับ แล้วก็ให้วุ้นเขาดูดน้ำเต็มที่ก่อน ระหว่างนี้เรามาทำน้ำใบเตยแบบเข้มข้นกันนะครับ น้ำใบเตยเข้มข้นทำยังไงนะครับ ใช้ใบเตยมาปั่นกับน้ำแล้วกรองเอาแต่น้ำเขียวๆหอมๆของใบเตยนะครับ ใช้ใบเตยประมาณ สี่ถึงห้า ใบ หั่นใบเตย เอาใบเตยใส่ลงไป เทน้ำใส่หนึ่งถ้วย ใบเตยนะครับ นิยมใช้ในขนมไทยแบบเยอะมากๆ ให้กลิ่นหอมแบบสดชื่นนะครับ อ่าปิดเลย เราจะใช้น้ำใบเตยตัวนี้นะครับ ครึ่งถ้วยในการทำวุ้นวุ้นกะทิใบเตยกัน แค่นี้นะครับ เราจะได้น้ำใบเตยเข้มข้นฝุดๆ วุ้นที่เราแช่ไว้เนี่ยก็อิ่มตัวได้ที่ละ เริ่มจากการตั้งไฟนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่น้ำตาลสำหรับวุ้นใบเตยลงไป ใช้น้ำตาลหนึ่งถ้วย ไปปรับรสชาติความหวานตามความชอบนะครับแล้วก็น้ำใบเตยที่เราปั่นมาเมื่อกี้กรองมาเมื่อกี้ใส่ไป ตั้งให้ร้อนนะครับ จนน้ำตาลละลายหมด แล้วก็ ผงวุ้นเนี่ยไม่มีเป็นเม็ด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 เล็กๆแล้วผงวุ้นละลายไปในนี้หมดเลย สังเกตได้ว่าเวลาเราตักมาเนี่ยมันจะมีเม็ดเล็กๆเนี่ยติดติดตามช้อนพวกนี้ นะครับ อันนี้คือผงวุ้นที่ยังไม่ละลายดีนะครับ ต้องไม่มีเลย สำหรับวุ้นใบเตยนะครับ ก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวมาหันมาทำวุ้นกะทิกันบ้างนะครับคนผงวุ้นให้ละลายเลย ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ใช้ปริมาณน้ำตาลน้อยกว่า เพราะว่าเราต้องการให้วุ้นกะทิของเราเนี่ยออกเค็มนำนะครับ การต้มวุ้นกะทิของเรานะครับ จะใช้ไฟอ่อนมากๆ อ่อนกว่าต้มวุ้นใบเตยอีก เพราะว่ากะทิแตกมันง่ายมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับพอ ผงวุ้นเราเริ่มทำงานเริ่มละลายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปเลยนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำมีความข้นหนืดขึ้นมานิดนึง ใช้หัวกะทิสดๆใหม่ๆพอใส่กะทิไปแล้วนะครับคนตลอดเวลา อย่าลืมว่ากะทิของเราสามารถแตกมันได้ทุกเวลานะครับเราต้องการให้กะทิเราเนียนแบบเนื้อละเอียดมาก ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงเกลือ ในวุ้นกะทิของเรากันนะครับใช้ ปริมาณประมาณช้อนชาครึ่ง คนคนคนอย่าลืมคนนะครับ ตอนนี้นะครับวุ้นเราก็ละลายได้ดีแล้วนะครับเราจะเอา วุ้นทั้งสองตัวของเราเนี่ยออกจากไฟ แล้วก็เอามาหล่อในน้ำ แบบนี้แทนนี่ น้ำเนี่ยผมต้มมาแล้วให้แบบอุณหภูมิแบบต่ำกว่าจุดเดือดนิดหน่อยนะครับแล้วก็เลี้ยงไฟเอาไว้ นี่ การทำแบบนี้เพื่ออะไรวุ้นเนี่ยเมื่ออุณหภูมิเขา ค่อยๆลดลงลดลงเย็นตัวลงเนี่ยจะแข็งตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราเลี้ยงอุณหภูมิไว้อย่างนี้เพื่อให้เขาคงสถานะที่เป็นของเหลวเวลาเราไปตักหยอดจะได้หยอดง่ายนะครับ ไม่แข็งตัวก่อน จริงๆแล้วเนี่ยวุ้นกะทิใบเตยเนี่ยที่เราเห็นเขาขายทั่วไปเราจะเห็นเป็นแบบสองชั้นเท่านั้นเองมีชั้นกะทิอยู่ข้างบนและชั้นใบเตยอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับแค่นี้ก็อร่อยฟินละแต่ เราจะทำธรรมดาเนี่ย ก็ไม่ใช่แล้วต้องทำให้มันยากๆเดี๋ยวมาใส่พิมพ์กันนะครับทำให้ขนมไทยของเราเนี่ยมันแบบ สวยงามขึ้น เราจะหยอด ค่อยๆหยอดทีละชั้นพักให้เซตตัวหยอดชั้นต่อไปพักให้เซตตัวจนเต็มพิมพ์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเขาเซตตัวทั้งหมดแล้วเอาไปพักในตู้เย็นให้เขาแข็งตัวดีมากๆเลยค่อยกินกันได้เดี๋ยวเราจะหยอดวุ้นกะทิก่อน หยอดทีละชั้น กะเอาความหนาที่เราต้องการเองนะครับ ตอนนี้ชั้นแรกเทไปแล้วรอพักให้เซตตัวก่อนนะครับ วุ้นกะทิที่เหลือให้เทกลับลงหม้อด้วยเพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้มันก็จะเย็นตัวแล้วก็จะแข็งตัวนั่นเองตอนนี้นะครับผิวหน้าเราของชั้นวุ้นกะทิเนี่ยตึงได้ที่แล้วเราจะใส่ วุ้นใบเตยลงไปเลยนะครับ วุ้นนะครับ ระหว่างชั้นเนี่ยใช้เวลาเซตตัวประมาณสักห้านาทีนะครับแต่อย่าปล่อยให้เขาเย็นตัวเกินไปเพราะว่าถ้าปล่อยให้เย็นตัวเกินไปเนี่ยมันจะไม่ติดชั้นกันเดี๋ยวจะเอามาทำวุ้นกะทินะครับแบบดั้งเดิมด้วยเทลงไป จากนั้นนะครับเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆรอให้ชั้นที่เพิ่งตักใส่เซตตัวเย็นตัวให้แล้ววุ้นแข็งตัวดีจากนั้นก็ตักอีกชั้นหนึ่งลงไปทำไปเรื่อยๆจนเต็มพิมพ์นะครับเท่านี้เองแล้วก็รอให้เขาเซตตัวดีทั้งหมด เรียบร้อย รอให้ชั้นบนสุดเซตตัว ได้ที่ก่อนเข้าไปตู้เย็นนะครับ แช่ตู้เย็นให้เย็นๆ ให้ทุกอย่างมันแบบแข็งตัวดี เราค่อยออกมากินนะครับ รับรองว่าต้องแบบชื่นใจแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ รอไปก่อน มาแล้วนะครับ กับวุ้นกะทิของเรานะครับ ตอนนี้ อยู่ในตู้เย็นมาได้ที่แล้ว เดี๋ยวจะเอาออกจากพิมพ์ชิม ถ้าอร่อยจะให้จัดจานนะครับ เวลาออกจากพิมพ์เราก็ต้องคว่ำแล้วเราก็ต้องบีบ บีบนะครับ เพื่อให้อากาศเข้าไปข้างในพิมพ์ แล้ววุ้นจะได้ร่อนออกมาปุ๊บ เดี๋ยวลองชิมกันก่อนดีกว่า วุ้นกะทิ ใบเตยคราวนี้ตุ๋นซะหน่อยนะครับ แต่รับประกันว่ายังหอมแล้วก็อร่อยอยู่ กัดแบบแรงมาก หวาน ของวุ้นใบเตย ตัดกับความเค็มหน่อยๆนะครับ ของวุ้นกะทิเนี่ย เป็นแบบที่ชอบเลยนะครับ ความนุ่มอัตราส่วนของ ผงวุ้นที่เราใส่ไปเนี่ยกำลังดีทำให้วุ้นเราไม่แข็งเกินไปนะครับ ที่สำคัญมันเย็นชุ่มฉ่ำชื่นใจ อร่อย จัดจานก็ได้ละ เท่านี้นะครับวุ้นกะทิใบเตยของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ แนะนำว่ากินเย็นๆเนี่ยหวานอร่อยชื่นใจนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวุ้นกะทิใบเตยหอมหวานสดชื่นกันไหมล่ะครับ ขนมไทยเมนูสุดท้ายฟักทองแกงบวชรับรองว่าอร่อยหอมกะทิอย่างแน่นอน